เขมรลั่น ไทยจ้างสื่อต่างชาติมาถ่ายทอดสดงานพลุปีใหม่ แล้วบอกว่างานพลุปีใหม่ไทยไม่สวยเท่าไหร่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับความงดงามของการแสดงพลุเบื้องหน้า พระปรางค์วัดอรุณ ในงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ วิจิตรอรุณ ฉายภาพงามแลนด์มาร์คเมืองไทยสู่สายตาชาวโลก ด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คาดว่าเงินสะพัดทั่วประเทศกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท งาน Amazing Thailand Countdown ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือวิจิตรอรุณ ที่จัดขึ้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ประเทศไทย เป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญ และเป็นตัวแทนกิจกรรมเอกลักษณ์ของประเทศไทย ที่ทาง CNN International หรือสื่อยักษ์ใหญ่ ได้คัดเลือกเป็นหนึ่งในไฮไลท์งานเคาน์ดาวน์ปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมทำการถ่ายทอดสดไปทั่วโลก มันก็ยังมีเพจเพจหนึ่งนะครับของกัมพูชาที่ได้ออกมาแสดงมุมมองเกี่ยวกับการจัดงานพลุของประเทศไทย ซึ่งเพจของกัมพูชาเพจนี้นะครับ เขาก็ได้ออกมาโพสต์โดยบอกว่าดอกไม้ไฟปีใหม่ในกรุงเทพมหานครก็ไม่สวยเท่าไหร่ และไม่น่าสนใจเท่าไหร่นัก และหน่วยงานการท่องเที่ยวของประเทศไทยได้จ้างตัวแทนโฆษณาระหว่างประเทศ อย่างสื่อยักษ์ใหญ่ CNN เพื่อมาถ่ายทอดสด นี่มันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับพวกเขา เพราะพวกเขาใช้วิธีนี้มาตั้งแต่ตอนยังไม่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้ว และพวกเขาก็ได้ออกทีวีตั้งแต่ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ปีก่อน เพื่อให้ได้รับรู้และสนใจโดยเฉพาะในด้านของการท่องเที่ยว พวกเขาทำงานหนักมากในการจ้างสื่อต่างประเทศ มาถ่ายทอดสดกว่าที่จะได้ขนาดนี้ออกมา และก็ได้มีหลายคนนะครับที่มาแสดงมุมมองต่อเพจของกัมพูชาว่า กัมพูชาไม่เรียนรู้ที่จะยอมรับอะไรง่ายๆ กัมพูชาพวกเขาไม่ยอมรับประเทศที่เจริญแล้ว เขาพยายามดึงประเทศต่างๆ เพื่อตกลงไปต่ำเหมือนประเทศของพวกเขา เพราะดูจากการโพสต์และถ้อยคำที่เขานำมาใช้ มันเหมือนกับว่าไม่ได้มีการศึกษาข้อมูลอะไรมาเลย ไม่ได้มีการศึกษาข้อมูลอย่างลึกซึ้ง และมันสื่อถึงคุณภาพชีวิตของคนกัมพูชาออกมาได้อย่างชัดเจนเลย ประเทศไทยไม่ได้จ้างสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง CNN เพื่อที่จะมาถ่ายทอดสดหรอกนะ ประเทศไทยได้ถูกรับเลือกให้เป็นหนึ่งในจุดเขาดาว และเป็นจุดถ่ายทอดสดทั่วโลก เพราะประเทศไทยมีความทุ่มเทเกี่ยวกับงานที่จัดขึ้น และเป็นจุดที่เชื่อได้ว่าจะเป็นแลนด์มาร์คของทุกคน ด้วยความยิ่งใหญ่อลังการและความสวยงามของประเทศไทย จึงได้ถูกคัดเลือกจากสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง ซี เอ็น เอ็น โดยที่ประเทศไทยไม่ได้จ้างเพื่อที่จะมาถ่ายทอดสดอย่างที่กัมพูชาอ้างถึง หลังจากที่เพจของกัมพูชาเพจนี้นะครับได้โพสต์ลงไป ก็ได้มีชาวต่างชาตินะครับมากล่าวตักเตือนและมาติเตือนว่า เมื่อคุณเขียนบทความและกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานสนับสนุนใดๆ มันถือเป็นการใช้อคติในการเขียนของคุณมากกว่า มันเป็นการดูหมิ่นตัวเองมากกว่าสิ่งอื่นใด คุณควรหาหลักฐานมาสนับสนุนคำกล่าวอ้างที่คุณทำในบทความของคุณ เพื่อให้น่าเชื่อถือมากขึ้น แทนที่จะเขียนข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริง และมีคนมาตอบกับคอมเมนต์ข้างต้นนะครับว่า มีแต่ความอิจฉาและใช้ความคิดแบบอคติ ไม่มองความเป็นจริง ประเทศจึงด้อยพัฒนาแบบนี้ และก็ได้มีคนไทยนะครับมาแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ข้างต้นว่า มันน่าสงสารมากนะ ที่เขมรไม่รู้ว่า ซี เอ็น เอ็น สนใจประเทศไทย โดยปราศจากอคติใดๆ รู้ไหมว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยติดระดับโลกเพราะอะไร เพราะว่าไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างเดียวมากกว่าเขมรยังไงล่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากชาวเขมรกันบ้างนะครับ โดยชาวเขมรคนแรกนะครับ เขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า วันนี้เขมรพยายามจะได้เท่าประเทศไทยนี้ไหม มุมมองต่อมานะครับบอกว่าเขมรทำได้แบบนี้ แต่แค่ทำร้ายจิตใจ เพราะผู้นำเราไม่ค่อยสนใจอะไรเลย มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ยกย่องการท่องเที่ยว พวกเขาก้าวหน้าไปมาก เราไม่มีอะไรให้ดูนอกจากนครวัดเท่านั้น ต่อมานะครับบอกว่า กระทรวงการท่องเที่ยวในประเทศของเรา นอนรอจ่ายเงินเดือนอย่างเดียว ชาวเขมรคนต่อมานะครับก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เรายังต้องทำงานให้หนักขึ้น เพื่อให้ภาคการท่องเที่ยวของเราเร่งและพัฒนาต่อไป เรียนรู้จากประเทศต่างๆ เพื่อที่จะพัฒนาประเทศของเรา ให้ภาคการท่องเที่ยวเติบโตต่อไป สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือ ความมั่นคงของชาติ และความมั่นคงระหว่างประเทศ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า เมื่อไหร่เขมรเราจะทำได้แบบประเทศไทยบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังมุมมองจากคนไทยกันบ้างนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร โดยคนไทยท่านแรกนะครับ เขาได้มาแสดงความคิดเห็นว่า นักท่องเที่ยวมาไทยเป็นอันดับหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องจ้างดอกไม้ไฟไทย ไม่สวยแล้วเขมรสวยตรงไหน ขี้อิจฉาไทยแบบนี้ เมื่อไหร่เขมรจะเจริญขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า กัมพูชามีอะไรดี พลุของประเทศไทยสวยกว่ากัมพูชาอีกเยอะ ผู้คนมีคุณภาพมากกว่ากัมพูชา วัฒนธรรมของไทยก็ก๊อปปี้มา อ้างว่าเป็นของกัมพูชา ประชากรไร้คุณภาพ ขยะเต็มบ้านเต็มเมือง ผู้นำไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารประเทศ มุมมองต่อมานะครับบอกว่าได้ข่าวมาว่า CNN กำลังจะฟ้องเพจนี้ โปรดเตรียมเอกสารที่กล่าวหาว่า CNN รับเงินจากประเทศไทยเอาไว้ด้วย เผื่อคุณจะยังไม่รู้ แจ้งข่าวความคืบหน้า และผลจากการสอบสวนทางเพจด้วย ว่าอยากรู้ว่าใครโกหก ผมกดติดตามเพจนี้ให้แล้ว จะรอฟังข่าวจากคุณ มุมมองต่อมานะครับ ได้มีชาวกัมพูชาคนหนึ่งนะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อเพจข้างต้นว่า เนื่องจากฉันมีพี่สาวที่ทำงานให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ฉันต้องยอมรับว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้ทำงานอย่างหนักเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไทย และนี่คือผลลัพธ์ของการทำงานหนักของพวกเขา แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ประเทศไทยมีวัฒนธรรมอันอุดมสมบูรณ์ และสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม และเหนือสิ่งอื่นใดคือ คนไทยมีความเป็นมิตร ซึ่งครองใจนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แต่สิ่งที่ผิดอย่างมากเกี่ยวกับบทความของคุณคือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินเพื่อจ้าง CNN หรือสื่อต่างประเทศอื่นๆ เพื่อส่งเสริมออกอากาศการนับถอยหลังปีใหม่ในประเทศไทย พวกเขาเลือกที่จะมาออกอากาศเสมอ เพราะเห็นว่าประเทศไทยสามารถดึงดูดความสนใจจากทั่วโลกได้ มุมมองต่อมานะครับบอกว่ากรุงเทพไม่สวย แสดงว่ากัมพูชามีดอกไม้ไฟที่สวยกว่ากรุงเทพสินะ ขอดูปีใหม่กัมพูชาหน่อย แล้วก็หวังว่าจะมีหลักฐานการจ้าง CNN ด้วยนะ เพราะถ้าเผื่อโดนฟ้องขึ้นมา จะได้มีหลักฐานไว้ขึ้นศาล มุมมองต่อมานะครับบอกว่า เมืองท่องเที่ยวระดับโลก มีผู้มาเยือนมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม กรุงเทพโด่งดังมากพอ คงไม่ต้องจ้าง CNN แล้วมั้ง มุมมองถัดมานะครับบอกว่าการท่องเที่ยวประเทศไทย นี่ทำงานดีมานานหลายปีแล้ว เห็นตั้งแต่ฉันเด็กๆ พยายามทำมาตลอด ระดับชุมชนก็ทำ ใหญ่ๆก็ทำ แต่เหมือนปิดทองหลังพระ ไม่มีใครอวย ทำเงียบๆ แต่ผลที่ได้นี่งามตลอด กระจายไปทั่วไทย ตั้งแต่รากไปจนถึงยอด การท่องเที่ยวไทยมาได้ถึงวันนี้ คุณเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อนอย่างมาก สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างรอยยิ้มให้ทุกภาคส่วนของไทย เกษตร ส่งออก วัฒนธรรม และอื่นๆมากมาย ล้วนส่งผลดีต่อชาวไทย แม้แต่การท่องเที่ยวในประเทศ ก็สนับสนุน ส่งผลดีต่อประเทศชาติ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า งานนี้คืองานปีใหม่สากล ที่ไทยจัดได้ไม่แพ้ชาติใดในโลก เขมรอิจฉาไทย กัมพูชายังห่างชั้นกับไทยมาก อังกอร์วัด นครวัด เงียบเหมือนป่าช้า ที่นี่ประเทศไทย วิจิตรอรุณ คือสวยที่สุด จัดท็อป สาม ของโลก คงจะภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย สื่อยักษ์ใหญ่อย่าง ซี เอ็น เอ็น เงินซื้อไม่ได้หรอกนะ มุมมองสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ ได้บอกว่า อย่าอิจฉานะเขมร เพราะประเทศไทยยิ่งใหญ่กว่าเขมรมาก เป็นยังไงกันบ้างกับ อี พี นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่รับชมครับ